กลับตอนไหน
ดาวเรื่อง
โอ้โห นี่เขาแจก ผ้านี่เขาแจก เสื้อนี่เขาแจกให้แม่ พี่โกโกกทำไมไอ้พลอยเอาไปใส่วะ นี่ไม่ยุติธรรมเลย
เขาแจกเขาแจกให้แม่พีกกอกแต่พลอยกกอกดันใส่ก่อนแล้วตอนนี้
เออ
โอ้โห ครับคุณ
เรียกดิว่าแม่เมย์อยู่ไหม คือมิดซีรีปันกุจีเขาหู้เทบาทเนี่ย เฮ้ยแม่พีต้นอะไรเนี่ยคือกบ คือช้างอ่ะ คือไดโนเสาร์
อีหลีเด้เนาะ
ไม่คือไดโนเสาร์จังเลย
เออ
จ้ะ อยู่บ่ โอ้โหไดโนเสาร์
ต้นไดโนเสาร์
ต้นไดโนเสาร์นะคะ อยู่บ้านอยู่หน้าบ้านอ่าน้องเมย์ผู้ มดแดงก็ขึ้น
อีหลีได้เนาะคือต้นคือไดโนเสาร์อีหลีได้
อ คือไดโนเสาร์เฮ้ยโอ้ย เนี่ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ยายจำลอง ขอปรึกษาบอสใหญ่หน่อยค่ะ บอสใหญ่ออกมาข้างนอก
เป็นไงยาย
สวัสดีค่ะบอสใหญ่
สวัสดีครับ เป็นไงยาย
อยากถามว่า ยูทูป นะเขาเป็นอีหยังคือ เอฟซี
ถามก่อนยายสงสัย
ว่าขั้นขั้นโฆษณาแบบไหน
ขั้นโฆษณา
อืม แบบสีแดงๆหรืออะไร เจ้าบริเห็นบอก
ไม่อันนี้มันนานแล้วนี่เจ้ายายจำลองไม่ได้ทำให้อยู่เหรอ
มาใหม่ได เออ
โอ้เพราะว่าเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นเขา พูดเรื่องไอ้ มันเปิดสองชั้น ต้องลงทะเบียนสองชั้น
เออ ใช่
เออตอนนั้นแหละ
แล้วแล้วเฮ็ดแบบไหนสมันเนี่ย
เอามาให้ผมให้แกได้ข้าวเดียว
เอาเครื่องนี้เนาะ
โอ้ต้องลงทะเบียนสองชั้นเลยพี่เมย์
ครับ
เดี๋ยว
อ้าว
บอส
ครับผม
ตรงกลางเราไม่เอาโฆษณาเราเอาหัวหัวกับท้ายได้ไหม
ได้ได้ได้
ตรงกลางมันต้องเอาแล้วมันเยอะนะ
ครับแล้วแต่
เยอะนี่มันได้เงินเยอะบ่
ก็แล้วแต่
ไม่ได้นะมั้งเนาะ
<laughs> มันแล้วแต่คนจะทำมันแล้วแต่บางที เรา จะขั้นมัน ตามที่เราอยากจะขั้นก็ได้
หุยจริงเปล่า
ใช่หรือว่าเราจะขั้นน้อยก็ได้
ขั้นเยอะก็ได้เงินเยอะบ่จังชี่บ่
ไม่เกี่ยวบางทีเขาเบื่อเขาก็ไม่เขาก็ปิด
นั่นแหละค่อยก็ว่านี่นะ
เออถึงผมถึงบอกว่าเราจะบอกว่าให้ขั้นเท่านี้ไม่ได้มันแล้วแต่คนบางคนถ้า เอฟ ซี เขาชอบมาก เขาก็ดูให้หมด
อ่า
เราอยู่ที่ว่าเขาจะดูยาวไหมอะไรเงี้ย
ต้องเข้าใจได้ แม่พี่เอ้ยต้องเข้าใจได้เฮามั่วแล้วนะ
ครับ ถ้าถ้าเรา
และตรวจสอบเบิ่งดูของยายนะมันคันกี่จักอัน
ถ้าเราคิดว่า เอฟ ซี เขาคงดูไม่เกินหนึ่งถึงสองแล้วก็ขั้นเนี่ยแค่นั้น
อืมเขาก็เบื่อเขาก็อยากเบิ่งเฮาเนาะ
เออ
ไม่เลยลูกอ่ะ กุ้งเยอะ
ไอ ไอตัวเอาสองชั้นก่อนนะยายเนาะ
ก็เขาบอกว่าให้สองชั้นเนาะ
อืมทำสองชั้นกัน
สองชั้นนี่ต้อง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 เว่าให้ยายพังเลยได้มันคืออีหยัง
สองชั้นก็คือ
ยายไทยปึกนี่
เวลาเรา ล็อกอินเข้าอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ หมายถึงว่าเราใช้อีกเครื่องหนึ่งอ่ะสมัครเข้าไปอ่ะ
อืม
มันจะมาถามว่าเราเราจริงๆหรือเปล่าที่ไปใช้อีกเครื่องหนึ่ง
โอ้หมายความว่ายืนยัน
กัน อ่ายืนยัน
ยืนยันว่าตัวตนของเฮาอีหลีบอ
แมนเผื่อมีคน
เออ เพื่อมีคนไปแอบแผง
อ่า ใช่
เออเข้าใจแล้ว
ถ้าถ้าเขารู้ อ่า รหัสชื่อกับ password เราไปเข้าอีกเครื่องหนึ่ง
อืม
เขาก็เข้าไม่ได้ถ้าเราไม่ยอม
อืม
อืม แต่ว่ามันจะมีเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลัก
อืม
มันเพิ่งมา
เออนั่นแหละ
บังคับให้เราทำ
เออ
เมื่อวันก่อนเองนะ
เจ้าเจ้าเดชะ คนคนอื่นเขาทำไหมบอส
มันบังคับถ้าไม่ทำ ถ้าไม่ทำจะเข้าใช้ไม่ได้วันที่หนึ่งพฤศจิกา
ทำเลยเด้อ
อ้าว
คอยแห่งย่านเขาบ่ย่านบ่ได้เงินได้
อืม
แล้วเรารู้ได้ไงว่าพี่เหน่งว่ามันมันเขาเข้ามาให้บังคับใช้น่ะ
เขาจะเมมมา
เขาจะโชว์โชว์เป็นหนึ่งแจ้งเตือนมา
บอก
ครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนกับข้อความนี่แม่นบอก
ใช่
เดี๋ยวให้บอสทำให้แล้ว ของของยายนี่โฆษณากี่อันนะบอสมันเยอะเกินหรือเปล่าวะ เนาะ มองเบิ่งคือยายทั้งกลางทั้งขี้ทั้งกลางทั้งอันนี้เยอะแยะ ตอนนั้นกัปตันเป็นคนทำให้เด้
อืม
กับน้องเป้นะตั้งแต่ยายสมัครครั้งแรกนะ อันเก่าเขาบ่เอาแล้วบ่
อ่า สองชั้น
พิจารณาในเด้อ พิจารณานาในเด้อคุณบอสเอ้ย ตอนนี้ก็ดูบอสทำให้ของคุณยายเนาะ ต่อมาก็จะทำของแม่พีค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ไป อันนั้นนะ เขาอันนี้เด้อ คือเราไปเสียภาษีนี่แหละถ้าเราไม่ทำก็เขาไม่รู้ นี่ลักษณะคล้ายๆกัน เนาะเนาะเนาะบอสเนาะ
ครับแม่
อืม
อืมยายจำลองได้รู้เร็วกว่าแม่พีอีกนะแม่พียังไม่รู้เลย
ฮ่าฮ่า
อ๋อมันของป้าจำลองทำแล้ว
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบนี่ ทำแล้วบ่
ครับ
อ๋อ
ไม่คือดีเทสะ
มันจะมีว่า
ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ
ถ้า
ขอบคุณค่ะ
มันจะ